มันนี่มันหนุ่มที่หลักเลยกิน
โอเค
ที่หลักว่าเปรี้ยวเลย
อ้าวสวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราก็มาสวัสดีค่ะ คุณเปาเปาคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ เฮาสิพามาเฮ็ดหยังโอ้มารีวิวหยังคะนี่
นี่ มาเร็ว
ตะอะไรหมากอะไรคะ
มา
ตะลิง
ตาปิงปิง
โอ้พูดอีกครั้งหนึ่งค่ะหมากอะไรคะ
ตาลิงปิง
อืม
ป้าทิมเลย
โอ้อันนี้นะคะ ไอเกมนะคะกำลัง ตัดอยู่นะคะ
ปีน
กำลัง
ต้นไม้บ่แม่นบินกลับตัว
โอ้
เอามา
<laughs> เป็นอะไรครับ
ไม่ ใบมันตึกหัว
โอ้โหโอเคครับ
นี่ได้แล้วได้
อันนี้เขากำลังเอียงคะ
โอ้ มันได้หัวดีหรอ
ได้แล้วป้าได้แล้ว
โอ้ อันนี้คือว่าเขากำลังเห็นหยังคะ
มาเก็บปิงปิง
โอ้ โห เอียงก็ค่ะบอกไม่ด้วยค่ะ
มาเล็บปิงปิง
โอ้เสียงทำไมเป็นแบบนี้คะเอาพูดใหม่สิคะอะไรคะ
มาเล็บมาเก็บปิงปิง
อ้าวนี่นะจ้าไอเกมนะคะไอเกมกำลังขึ้น
ปีนต้นไม้
ปีนต้นไม้ยังไงอยู่กำแพง อยู่ปอใดค่ะไอเกม
อยู่หนึ่ง
ปหนึ่งปหนึ่งทับใดคะ
1/2
ปหนึ่งทับสองเด้อค่ะ ไอเกมกำลัง
ขอแล้วขอแล้ว
อันนี้เขาต้องตัดออกนะคะ
ป้า ถือไว้ถือไว้
โอ้
เอ้ยพยาลามา
เจ้าจะไปทางไหนคะ โอ้
ไม่ต้องตัดนะนี่ขามเลย
ฉัน
ว่ะ
อะไรเร็วป้า
โอ้หุ่นน้องกำลังหับอยู่ค่ะ อ่ะไปเลยค่ะ
บอยาให้ป้ามาครับ
เดี๋ยวมันตกก็ไม่ได้
มา
ซอยกันนะจ้ะปล่อยเลยจ้ะ
โอ้นี่ป้านี่ป้านี่
อีหยังอู้
ป้า ป้าพี่พวกนึง
อู้
นี่มัน
อันนี้พี่เปากับพ่อหน่วยมันนะจ้ะตอนนี้ คือเป็นอย่างเฮาต้องตัดเฮาจะตัดออกให้มันปงใหม่มันบ่จ้ะ
มันโป่งใหม่
อันนี้จะเซ็กนี่นะจ้ะ
โอ้ ใบมัน
โอ้ตกใจเบิด คือห่องแห้งแถใบมันจังใด
ใบมัน
ใบตะลิ่งปิง
โอ้ยจัด
เอา มา
ใบมัน
โอ้อันนี้ไอเกมกำลังจะเก็บแล้วจ้ะเก็บตะลิ่งปิงโอ้
เอ้ยพี่ล่ะเห็นแล้ว
โอ
ไปพี่ล่ะเห็นแล้ว
้ อันนี้สุดยอดเลยเด้อค่ะนี่ ใส่วิซ่าโตเบาเลยค่ะนี่จากนี้ได้โอ้ พวกนี้คือใหญ่แท้จ้า
ป้าบ้องที่ล่ะจีใต้รูปเอง
โอ้พอเป็นอย่างจ้าจะเย็นเย็นจ้า อันนี้ถาหับเลยได้จ้ะอู้
โอ้
รุ่นซอยอ้ายเด้อจ้ะโอ้ เฮาจะตัดลงอีกบ่นี่จ้ะ
เอา
พอแล้วบ่จ้ะ
เอาอันนี้ออกแม่ป้า
ตัดตัวนี้ออก
ป้าเอานี่ออกอันนี้
เป็นหยังจ้ะ
เออที่เราที่เอาตัวข้างล่างแห้ม่ที่เอาออก
โอ
เอาออกแม่ป้า
เอาไว้ทา
ขอแน่
เป็นหยังจ้ะ
ตีบักปันดา
ป้าที่เอาออก เอาออก
เป็นหยังจ้ะ อู้ระวังมีดด้วยจ้ะ
โอ้
เอามามีป้า
พ่อละจ้ะ พ่อละจ้ะอันงามันสูงแล้วเอาไว้ถ่าให้ลุง
เดี๋ยวทางคุณ
ตัดจ้ะ
ทางคุณ
มันบ่มีหน่วยล่ะจ้ะ
เอาอะ
บ่มีหน่วยล่ะจ้ะปะ
ป้าจุดทำอย่างอ่ะ
นี่อยู่ครับ
ไรยุ่งจ้ะ
ไอ้งู
จ้ะป้าไอเกมลงมาด้วยจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
จดเจ้
กด Subscribe ให้
ไอเกม
ไอเกมแล้วก็น้อง เปาเปาในเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าอ้ายอู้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 
โอ้โห
อู้ลงมาอย่างปลอดภัยจ้าคลิปนี้สำหรับพี่แค่นี้ก่อนนะจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้า